ชวนมาพูดคุยเกี่ยวกับ สาม ข้อผิดพลาดที่คนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเลือกแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าค่ะ ข้อผิดพลาดข้อแรกก็คือเอ่อใช้แผ่นยางอะไรก็ได้แทนแผ่นยางฉนวนไฟฟ้า ซึ่งแผ่นยางทั่วไปไม่มีความสามารถเพียงพอค่ะในการทนแรงดันไฟฟ้า และไม่ได้ผ่านการทดสอบตามมาตรฐาน ไอ อี ซี ซะด้วยซ้ำค่ะ ส่งผลให้อาจเกิดไฟฟ้าช็อตหรือไฟฟ้าดูดได้ ซึ่งกระแสไฟฟ้า สามร้อยแปดสิบ โวลต์เนี่ยส่งผลให้ร่างกายได้รับความบาดเจ็บ และกระแสไฟฟ้า หนึ่งพัน โวลต์เนี่ยส่งผลให้เราอะสามารถเสียชีวิตได้ทันทีค่ะ ดังนั้นในการเลือกใช้แผ่นยางที่นำมาติดตั้งปูพื้น หน้าตู้ไฟฟ้าตู้ เอ็ม ดี บี สวิตช์บอร์ด สวิตช์เกียร์ต่างๆ คุณจำเป็นอย่างมากค่ะที่จะต้องเลือกใช้แผ่นยางที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับปูพื้นติดตั้งหน้าตู้ไฟฟ้า และที่สำคัญแผ่นยางไฟฟ้าต้องผ่านการทดสอบตามมาตรฐาน ไอ อี ซี ค่ะ มี ซี โอ เอ มีใบเซอร์รับรอง และที่สำคัญต้องมี Test Report ที่มีการอัปเดตอยู่ประจำ ข้อผิดพลาดข้อที่สองก็คือ เอ่อ เรื่องแรงดันไฟฟ้า เรื่องสำคัญที่คุณต้องรู้ค่ะ บ่อยครั้งที่ลูกค้าส่วนมากเข้ามาขอราคา โดยเฉพาะ เอ่อ บริษัทที่ต้องการนำแผ่นยางไฟฟ้าไปจำหน่ายต่อเนี่ย มักจะระบุมาแค่ความหนา สอง มิลลิเมตร สาม มิลลิเมตร เท่านั้นค่ะ แต่ไม่ได้บอกถึงว่านำไปใช้กับตู้ไฟแรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่ เพราะอาจจะเข้าใจว่า เออ แผ่นยางไฟฟ้า สอง มิล สาม มิลลิเมตร ซื้อที่ไหนก็เหมือนเหมือนกัน มีความสามารถในการทนแรงดันไฟฟ้าเท่าๆกัน แต่ที่จริงแล้ว แผ่นยางไฟฟ้าแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์แต่ละบริษัทเนี่ยจะมีสูตรการผลิตที่แตกต่างกัน ทำให้แผ่นยางไฟฟ้าแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์แต่ละรับความหนาเนี่ยจะมีความสามารถในการทนแรงดันไฟฟ้าที่ไม่เท่ากันค่ะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือ เอ่อ แรงดันไฟฟ้าที่คุณต้องการนำไปใช้งานว่าหน้าตู้ไฟฟ้าเนี่ยต้องการ ทนแรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์หรือ หนึ่งพัน โวลต์ เวลาเราเลือกเนี่ยเราก็จะเลือกแผ่นยางไฟฟ้าที่มีความสามารถทนแรงดันไฟฟ้าสูงกว่า แรงดันไฟฟ้าที่นำไปใช้งานจริงค่ะ ซึ่งสามารถดูได้จาก working voltage ค่ะ และข้อผิดพลาดข้อที่สามนะคะ ก็คือ อันนี้ ไม่ ไม่ ไม่น่าจะเกิดจะด้วยซ้ำมันผิดพลาดแบบ ผิดพลาดมากอะก็คือการใช้แผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต อี เอส ดี แทนแผ่นยางฉนวนไฟฟ้า คือต้องมาทำความเข้าใจก่อนค่ะว่าแผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต อี เอส ดี มีหน้าที่ในการกำจัดประจุไฟฟ้าสถิต ซึ่งแผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต อี เอส ดี เนี่ยเป็นแผ่นยาง ลักษณะสองชั้น ซึ่งผิวชั้นบนเนี่ย เอ่อ เป็น ผิวที่ประจุไฟฟ้าสามารถไหลผ่านได้ ซึ่งมีค่าการนำไฟฟ้าอยู่ระหว่างความเป็นฉนวนและกึ่งนำไฟฟ้าค่ะ ซึ่งประจุสามารถไหลผ่านได้เล็กน้อย แล้วก็ส่วนแผ่นยางชั้นล่างเนี่ย มีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าเป็น conductive เลยค่ะ ก็คือนำไฟฟ้า ดังนั้น ไม่ควรอย่างมากเลยในการนำแผ่นยางกันไฟฟ้า อี เอส ดี หรือแผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต อี เอส ดี เนี่ยแทนนำไปใช้แทนแผ่นยางฉนวนไฟฟ้านะคะ ซึ่งแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าเนี่ยจะแตกต่างจากแผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต อี เอส ดี ก็คือแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าคือประจุไม่สามารถที่จะไหลผ่านได้เลย ก็คือเขาจะต้านทานการไหลผ่านกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าไม่สามารถที่จะไหลเข้ามาสู่ตัวเราได้ ดังนั้นในการเลือกใช้แผ่นยางที่นำไปปูติดตั้งห้องควบคุมไฟฟ้า ตู้ เอ็ม บี พี ตู้สวิตช์บอร์ดสวิตช์เกียร์ต่างๆ เพื่อป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้า ต้องเลือกแผ่นยางปูพื้นฉนวนไฟฟ้าเท่านั้นค่ะ ถึงจะปลอดภัยต่อการใช้งาน และทั้งหมดนี้ก็คือ สาม ข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่อะไม่รู้หรือไม่ได้ให้ความสำคัญในการเลือกแผ่นยางฉนวนนี้ค่ะ เพราะว่าชีวิตเราอ่ะมันก็มีชีวิตเดียวถูกไหมคะ แล้วก็ มีความหมายมากกว่าราคาแผ่นยางฉนวนไฟฟ้า คือแผ่นยางฉนวนไฟฟ้ามันสามารถซื้อใหม่ได้ แต่ชีวิตคนเราถ้าเกิดการสูญเสียหรือหรือเสียชีวิตหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นเนี่ย มันไม่สามารถที่จะซื้อกลับมาใหม่ได้แล้ว ดังนั้นมีความจำเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะที่คุณจะต้องเลือกใช้แผ่นยางฉนวนไฟฟ้าที่ได้มาตรฐานและปลอดภัยที่สุดใช้ในการติดตั้งห้องควบคุมไฟฟ้าค่ะ และหากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะให้ทีม ElectroMer เข้าไปช่วยเหลือในการเลือกใช้เลือกแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าให้ปลอดภัย หรือต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับการติดตั้งแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าก็สามารถสอบถามกับทีม ElectroMer ได้เลยค่ะ หรือโทรหาเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ หรือเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า ค่ะ